สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเบลนะครับ และนี่ก็ปอมนะครับ มาเจอกันอีกครั้งไม่เจอกันนานมากเลย
นานมาก
ประมาณ หกเจ็ด เดือนได้นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่าง
ใช
ด้วย
่
มือถือด้วยพัง <laughs> มือถือพังนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้มีเวลามาหาเพื่อนๆเลย
ใช่แล้วก็ สถานการณ์หลายๆอย่างเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ปอมก็อยู่บ้านนะครับ อ้วนเลยช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้
ด้วย น้ำหนักที่ขึ้น <laughs> ไม่สามารถมาออกกล้องได้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามเบลแล้วก็ปอมนะ แต่ว่า เอฟ ซี ปอมเนี่ยเยอะกว่าเบลเยอะเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับ เรานะครับจะพาทุกคนมารีวิวกับตัวใหม่นะครับ
นี่
นี่รุ่นพิเศษ
โชว์เลยออกโชว์เลย
ตัวนี้จะเป็น Yaris นะครับ ที่เรียกว่า Yaris X Urban
สวยมาก
คือคลิปคลิปสุดท้ายที่ทำกับปอมคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นรีวิวยาริสนะครับทั้ง
ใช่
สี่ รุ่นนะครับ แต่วันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่เราเรียกว่า X Urban เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ปอมพร้อมยัง
พร้อมแล้
โอเค
ว
ไปเลยครับ เชิญครับ และรุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เรียกว่า Yaris X Urban นะครับ เป็นตัวปรับปรุงใหม่นะครับ เป็นรุ่นพิเศษก็ว่าได้นะครับ ก็คือเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นที่รถหน้าตาแบบนี้นะครับ ดีไซน์คล้ายๆแบบนี้นะครับ ที่เรียกว่า Yaris Cross แต่ตอนนี้จะเป็นเปลี่ยนชื่อมาใหม่นะครับ เป็น Yaris X Urban เรามาดูกันนะครับว่า X Urban เนี่ยได้อะไรพิเศษมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับว่าสำหรับตัว Yaris X Urban เนี่ยมีให้หมดทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือ Sport X นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Premium X นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ คือมองเผินๆแล้วเนี่ย มันดูค่อนข้างแตกต่าง กับตัว Yaris ปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวเอ่อ X Urban นะครับ ตัวกระจังตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยครับจะดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตกันชนหน้าก็จะดีไซน์ใหม่ ให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เทียบกับตัว รุ่นปกติเนี่ย รุ่นนี้นะครับ จะมีความสูงมากกว่าเดิมเนี่ยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ หรือสามเซน เทียบง่ายๆมาดูกันด้านข้างแล้วกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่ารถตัว ของ X Urban เนี่ยจะมีตัวคิ้วล้อด้านข้างมาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำลายล้อเนี่ย ตรงหมุด ฝาครอบหมุดเนี่ยครับจะเป็นตัว X สวยสวยเลยทีเดียวครับ แล้วก็ลายล้อดีไซน์ใหม่ ขนาดยางนะครับ เป็นยางขนาด สิบหก นิ้ว นะครับ ไซส์ยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก แล้วก็ตัวสปริงเนี่ยเปลี่ยนมานะครับ ทั้งสปริงทั้งโช้คนะครับ เปลี่ยนมาแต่ว่าช่วงช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ เป็น MacPherson strut นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะดีไซน์ คล้ายๆเดิมแต่ว่าใส่คิ้วล้อมาด้วยนะครับ ลากตัวกันกระแทกนะครับตัวกันกระแทกด้านข้างเนี่ยครับ มาจากด้านหน้าจนถึงด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลัง นะครับก็ใส่มาให้เลย มีโลโก้คำว่า X Urban มาให้ด้วยนะครับอยู่ข้างหลัง ดีไซน์สวยงามนะครับ สำหรับตัวที่เป็น Sport Premium X นะครับ จะมีระบบความปลอดภัยมาให้นะครับเป็นเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ตัวป้องกันออกนอกเลนแล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กล้องบันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีมาให้เลยนะครับเดี๋ยวไปชมข้างในกัน เดี๋ยวข้างในเนี่ยจะให้ปอมพาไปดูนะครับว่าข้างในเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับก็จากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัว Smart Entry เหมือนเดิมนะครับอ่ะเปิดไปดูเลย
โอ้แต่อย่าเพิ่งไม่ยังไม่กล้านั่ง
ยังไม่เข้าเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าปอมอยากให้เห็น
เรา
ที่ที่ชัดเลยนะที่ที่เห็นแล้วต้องสะดุดตา เลย ก็คือเป็นสีเบาะที่เป็น two-tone นะคะเข้ามาดูข้างใน ปึ๊บ เป็นสีเบาะ two-tone ที่เป็นแดงแบบ ไม่แดงแจ๋อะเขาเรียกอะไรอะมันมันมันให้ความแบบว่าดูหรูหรานะ ที่ชัดเลยนะแล้วก็เดินเป็นเดินเส้นได้นะคะให้ความแบบว่า หรูหราขึ้นมาเลยที่ชัดเจนสวยอ่ะ อืม
ภายในด้านในเนี่ยนะครับเบาะเนี่ยเดี๋ยวให้ปอมนั่งแล้วกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวเบลพูดต่อ
อันนี้ปอมส่วนสูงปอมประมาณร้อยหกสิบสาม
ความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามใช่ไหม
ใช่ ก็ โห สบายอ่ะ
แดด
ปอมใช่ ปอมตัวไม่เล็กนะแต่แบบว่า คือคือคือโอเคเลยอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเบลพูดต่อแล้วกันนะครับตัว เอ่อ X Urban นะครับด้านในเนี่ยจะคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนดีไซน์ตรงพวงมาลัยนะครับก็จะหุ้มหนังใหม่ก็จะเป็นสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็ทาง Toyota เนี่ยเขาเรียกว่า Terra Rosa นะครับแล้วก็ ตัวระบบ ภายในเนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกับตัว Sport Premium นะครับก็จะมี Push Start นะครับมีป้องกันออกนอกเลนตัว วี เอส ซี นะครับ Traction Control นะครับช่วยเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ตัว Idling Stop Start อัตโนมัตินะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเห็น ว่าเหมือนเดิมนะครับก็คือจะมีไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็พวงมาลัยฝั่งขวาเนี่ยก็จะควบคุมนะครับทริป ในส่วนของหน้าปัด เป็น แอล อี ดี นะครับ ที เอฟ ที แอล อี ดี ส่วนเครื่องเสียงจอเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็น จอ แอล อี ดี ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แอร์ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ แล้วก็เกียร์ เกียร์นี้ก็ยังเป็นสเปคเดิมนะครับ เป็นเกรดไทยนะครับ ของ Toyota ซี วี ที Super ซี วี ที ไอ นะครับ ถ้าเป็นตัวเอ่อ Sport Premium เนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัวระบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ากล้องมันไม่ยอมโฟกัส ไม่เป็นไร เบาะนะครับ ก็จะดีไซน์เป็น two-tone นะครับ สองสีอย่างที่ปอมบอกนะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็มีคาดด้วยตัว X นะครับ สวยงามขึ้น ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทา รมดำนะครับ ตัวแผงข้างประตูตรงนี้นะครับ ที่ปรับสวิตช์ต่างๆเนี่ย สตาร์ทเหรอ พุสตาร์ท ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวไม้ piano black นะครับ แล้วก็ที่วางแขนด้านข้างจะเป็นหนัง เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ สั้นๆ ง่ายๆนะครับสำหรับตัว Yaris X Urban นะครับ คือคือมันมีความแตกต่างของมันอยู่ในตัวนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ล้อยกสูงนะครับ กว่าเดิมหน่อย แล้วก็มีสเกิร์ตหลัง แล้วก็สิ่งที่ชอบคือ
สวย <chuckles>
ภายใน ภายในสวย
จริงด้วย เขาทำมาออกได้แบบว่ามัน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 สะดุดตาเลยอะค่ะ คือภายในเด่นชัดเลยคือสวยและหรูหรามากขึ้นเยอะเลย
อืม
ใช่ที่เห็น
ก็ สำหรับคนที่ชอบนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ คือพรุ่งนี้ผมจะเอารถขึ้นบูธนะครับ ที่เซ็นทรัล
ใช่
ระยองนะครับ หรือใครที่อยากจะแวะมาชมนะครับ ก็มาชมได้ที่ Toyota Vision นะครับ วันนี้ก็เวลามีไม่มากนะครับ เราเลยยังไม่ได้ทดลองขับนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะให้ปอม
ใช่เดี๋ยวเรามาลองเรื่อง
มาลองขับมา
มอมก็อยากรู้เหมือนกันว่านอกจากดีไซน์ที่เขาสวยขึ้นแล้วอ่ะคืออัตราการเร่งหรืออัตราเฉลี่ยต่างๆมันแตกต่างจากตัวเดิมยังไง
ครับ
นะคะ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ้ยรถมันสูงขึ้นเนี่ยมันยวบยับไหมนะครับ การ handling นะครับ การเข้าโค้งของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู อี พี สอง แล้วกันนะครับสำหรับไอตัว X Urban นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย